ผมคุณวินัยเพชรโสม
ครับ
สวนอยู่หมู่ 6บ้านใจเขาตำบลท่ามะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ที่นี่นี่เราปลูกทุเรียนจำนวนทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ไปไร่กว่า
8 ไร่กว่า
ก็พันหมอนทอง
ครับ
พันก้านยาว
ครับหมอนทองนี่มีอายุกี่ปีครับพี่
ก็35 ปี ครับ
35กี่ต้นครับ35 ปีเนี่ย
70 ต้น
พี่เจอเวอร์แพนเมื่อไหร่
อ๋อ ประมาณ2 ปีแล้วใช้มา2 ปีแล้ว
ตอนนั้นทุเรียนเรามีปัญหาอะไรบ้างครับ
เป็นโรคไมทอปเทอร่าพวกนี้ที่รากที่เปลือก
ที่รากที่เปลือกเลย
ราดำเทียแป้งมั้งเนี่ย
ราก
ก่อผล เมื่อก่อนใช้ สารเคมี ผลผลิตน้อย
ตอนนั้นอ่ะเราใช้อย่างนั้นหนักๆอ่ะ ผลผลิตอ่ะเราได้เท่าไหร่ แต่ละปีแต่ละปีที่พี่ได้มา เอาปีตอนที่ก่อนจะเจอคู่หูกันแล้วกัน
อ๋อ
ไอ้70 ต้นนี้พี่ได้เท่าไหร่
ประมาณ 4-5 แสน
4-5 แสนและต้นทุนในแต่ละครั้งอ่ะในปี3ตอนที่อายุ33 ปีน่ะ เราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่
ประมาณแสนกว่า
บำรุง70 ต้นนี่นะ พอเจอเวอร์แพนพี่มีวิธีการพี่ดูแลยังไงครับ
ปุ๋ยทางดินก็ใช้
หญิงเกษตร
สามเกลือมาเลย
ใช้หญิงเกษตรเลย
ครับ
ใช้ยังไงครับ
ก็ผสม สอง
ไคโตซานนี่
ใส่ตัวซาน200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
200 ซีซีน้ำ 2 ลิตร
ใช้คู่กันเลยคู่กันเหมือนกัน
ครับและอันนี้
พร้อมกัน
กี่ช้อนฮะ
อันนี้ก็ถ้าเป็นตวงช้อนประมาณ20ช้อน
20 ช้อน
ให้อาหารทางใบก็7 วัน 10 วันฉีดครั้งหนึ่งสะสมอาหารนะนี่สะสมอาหารหลังเก็บเกี่ยว
นะครับ อ๋อหลังเก็บเกี่ยว
ครับตอนนั้นแรกก็ ไม่ครั้งแรกไม่ก็อยู่ปกติไม่มีผลอะไรพอมามีเห็นผลตอนรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5ประมาณ3 เดือน
ครับ3 เดือน
สะสมอาหารทางใบก่อนก็ ยอดมันจะวิ่งออกมา ตลอดเลย ประมาณ1 เดือน พอใบชุดแรก ใบแก่ดีมันก็แต่ยอดใหม่ขึ้นมาอีกต่อเนื่อง
อ๋อแตกยอดต่อเนื่องเลย
ครับประมาณ3 เดือน
3 เดือน
3 ยอด
3 ยอดเลย
แค่นั้น
อ้าวต้นการดอกนี่ใช้สูตรอะไรครับ
เรือคู่หูทั้งทางดินและทางใบเนี่ย
ทางดินตรงนั้นเราใส่หญิงเกษตรไปยังไงครับ
ต้นประมาณ2 กิโล 3 กิโล
กี่
2 เดือนครั้ง
พวกไฟท็อปพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้นน่ะเรารักษายังไง
ก็ใช้ยาไวท็อปเทอร่า ทาต้นไทต้นถัก
ทาไปก่อนทาเพื่อรักษาแผลเขาก่อน
รักษาแผล
หลังจากนั้นพอแผลเขาเริ่มหายเนี่ยแล้วเรา ใช้นี่เข้าไปช่วยยังไงครับ
ก็ฉีดที่แผลที่ต้น มันจะแห้งไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยๆจะไม่มีน้ำออกมาแล้วแสดงว่าถ้ามีน้ำแสดงว่า มันขยายออกไปอีก ระบาดไปอีก
อ๋อไอ้70 ต้นเนี่ยเป็นไฟท็อปสักกี่ต้น
มันเป็น 50 ต้นได้ไหม
50 ต้นโอ้โห ก็ถือว่าหนักเลยเนาะตรงนี้เราเอาดอกมีวิธีการยังไงครับ
ก็เปลี่ยนจาก7 วัน 10 วัน
ครับ
สะสมอาหารใบ
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
อันนี้200 ซีซี
ต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตรแล้วเวอร์แพนล่ะครับ
ก็20 ช้อน
20 ช้อนเหมือนเดิม
20ช้อน เหมือน
นะ
นี่สะสมอาหารใบนะชุดแรก
ครับ
พอเปิดตาดอกเราก็เปลี่ยน
เปิดตาดอก เปลี่ยนเป็นยังไงครับ
ใช้เวลา5 วันฉีดครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น300 ซีซี
300 ซีซี
ต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตรแล้วเวอร์แพนล่ะครับ
ก็เพิ่มไปตามปริมาณ30 ช้อนอะไรแบบนี้
เป็น30 ช้อน
ครับ
โอ
เพิ่มปริมาณอันนี้เปิดตาดอกแล้วก็ฉีดเน้นไปที่กิ่ง
้
ประมาณ1 เดือนก็ออกแล้วเมื่อก่อน 50% ตอนนี้ได้เหมือนได้เต็ม 100% ติดผลออกมาผลดอกเยอะ ทั้งกิ่ง
อายุ35 ปีไว้ต้นละเป็นร้อยเลย
ครับ
เมื่อก่อน70 ลูกนะครับ80 ลูก
คู่หูน้ำหนักดี
น้ำหนักโดยเฉลี่ย
เนื้อแน่น5 กิโล4 กิโล5
5
กิโลเชื้อราก็น้อยลงที่ลูกก็น้อยลงที่ต้นก็น้อยลงต้น
น้อยลง ต้นทุนที่มาใช้กับ คู่หูเนี่ย
ก็ประมาณใกล้เคียงกันแสนกว่าเหมือนกันเพิ่มมากกว่าจากได้ขายได้400,000เพิ่มไป800,000
800,000อ้าวต้นทุนก็
เท่าเดิม
เท่าเดิม
ผลผลิตเยอะกว่า
เยอะกว่ามีลูกใหญ่อยู่ด้วยซึ่งน่าจะเป็น รุ่นสุดท้ายอีกของคราวที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
จากมิถุนาแล้วหลงเหลืออยู่
ลงเหลือ
แต่ปรากฏว่าขณะนี้มีลูกเล็กออกมาด้วย
ก็ลูกเท่าไข่ไก่แล้ว
เอ้าผมเหลือบไปดูเห็นมีดอกอีกอะ มันเคยเป็นอย่างนี้ไหมครับมันมีดอกด้วย
ไม่เคยเนี่ยคู่หูเนี่ยทำไม่ออกไง3 รุ่นเนี่ยปีออก3
แล้วหญิงเกษตรที่ลงไปในต้น35 ปีนี้
ก็ ยอดเดินดีด้วย
นะครับ
พอใบแก่มันก็ออกมาสภาพผลดินก็ดู ไส้เดือนอะไรก็เยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ไอ เชื้อ ไฟทอปเทอร่าก็ลดลงหญ้าก็งามกว่าเดิม
ปีที่ก่อนยังไม่ได้บำรุงได้มา400,000ต้นทุน 100,000 บาท ปีถัดมา 100,000 เท่าเดิมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเป็น 800,000
แต่ผมผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับไม่พอแค่นั้นครับคุณภาพนะครับ น้ำหนักก็แตกต่างกับที่ 400,000 ด้วย
ครับ
ปีก่อนน้ำหนักได้มา4 โล 5 โลเมื่อก่อน2 โล 3 โล